ละหมาดสุนัต รอกะอัดแรกลืมสุญูด แค่สุญูดเดียว เรา ตอนท้ายเราต้องสุญูดซะฮวีหรือเปล่าครับหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเป็น ถ้ามารู้ทีหลังนะก็ต้องยกเลิก ถ้ายังอยู่ในละหมาดนะ ก็ต้องยกเลิกในรอกะอะห์นั้นสมมุติว่า รอกะอะห์แรกสูดไปแค่ครั้งเดียว
ครับ
นะถ้ามัน ยังไม่เลยไปรอกะอะห์อื่นยังไม่ได้เลยไปนะอันนั้นก็สมมติว่ามันจะมาทันย้อนกลับมาทำนะแต่ดูแล้วเนี่ยมันเลยไปแล้วแหละ
อืม
ก็เลยไปรอกะอะห์แล้วก็อาจจะมานึกทีหลังได้สมมุติว่าแค่ครั้งเดียวก็ต้องยกเลิกรอกะอะห์นั้นไป
ครับ
นะอย่างเช่นรอกะอะห์ที่1แล้วก็มาถึงรอกะอะห์ที่4มา4รอกะอะห์ก็ต้องยกเลิกรอกะอะห์แรกนั้นไปแล้วก็ทำอีกหนึ่งรอกะอะห์
อืม
แล้วถ้าเป็นนอกละหมาดไปแล้วให้สลามไปแล้ว
ครับ
อ่ะก็มาทำอีกหนึ่งรอกะอะห์
อืม
นะจะอยู่ในละหมาดก็ถือว่ารอกะอะห์นั้นมันไม่ทันแล้วไงมันไปแล้วมันมากลับมาทำไม่ได้แล้วก็ต้องยกเลิกอันนั้นไป
ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นอันนี้คือในละหมาดถ้าละหมาดเสร็จไปแล้วแล้วมารู้ที่หลังจะมีคนเตือนว่าแค่สุญูดเดียว
อืม
ก็ให้ทำหนึ่งรอกะอะห์ตรงนั้นที่เสียไป
ครับ